คืออยากได้แบบความท้าทายมากกว่านี้ ตอนเด็กๆเราแบบเราโลกอะไรวะ No โห นึกว่ามีอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย ลูกค้ามันมาเยอะขึ้นปะเฮ้ย อ้าวแย่แล้ว แย่แล้ว เราเริ่ม เราจะเจ๊งไหมเนี่ย โอ้ยสวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมเถ้าแก่น้อยร้านสะดวกซื้อ อี พี สอง ก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะ ที่สนใจเกมนี้ไม่คิดว่าจะมีคนดูเลย แต่ว่าเราจะไม่พูดพร่ำทำเพลงเนาะ เราก็ไปต่อกันเลยละกัน ไปเลย โอ้โอเค หกสิบสี่บาท สบายๆอืม
ขอบคุณครับ โอกาสหน้าเชิญใหม่นะครับ
เฮ้ย เฮ้ย อะไรอะ เยลลี่สตรอเบอรี่เหรอ เฮ้ย เหมือนเหมือนเราจะมีปะเฮ้ย ไม่ใช่ นี่มันแยม โอ้ shit คุณลูกค้าคะ ดิฉันไม่มีเยลลี่สตรอเบอรี่ เอาแยมสตรอเบอรี่ไปก่อนได้ได้หรือเปล่า เออ เอาแทนๆกันหน่อยได้ปะล่ะ ได้ไหม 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 No โห เออ ไม่มีค่ะ ไม่มี ขอโทษ ต้องขออภัยด้วย ต้องขออภัยที่ต้องแป๊ด
สินค้าเป็นระเบียบมากครับ
นี่นี่นี่นิตยสารแม่และเด็กเหรอ
หาสินค้าใหม่ๆมาขายบ้างนะครับ อัพอัปเกรด
มันหามายังไงอะเฮ้ย ของใช้ ของใช้ ไม่มี นิตยสารแม่และเด็กก็ไม่มีค่ะ อือหือ แป๊ดทีแล้วมันปวดใจเหลือเกิน ลูกค้าไม่จอยเลย
สวัสดีครับ รับสินค้าแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ
สักครู่นะคะ สักครู่
แล้วมาอุดหนุนใหม่นะครับ
ขออนุญาตไปถูพื้น แฉบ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 โอเค มา เอาว่ะพันสามสิบห้าแล้วทุกคน ฮะ ฮะ ว้ายลืมจัดชั้น
สวัสดีครับ รับ
นึกว่ามีอ่ะ ขอโทษค่ะ พลาดไปแล้ว โอ้ขนมปังเผือก
ขอบคุณครับ แล้วแวะร้านเราอีกนะครับ
รู้สึกว่าจะไม่ได้การแล้วทุกคน เราคงต้องอัปเกรดร้านด่วน หรือไม่ก็จ้างพนักงานเพิ่ม เพราะว่าตอนนี้สมองสมองเราพิกลพิการไปหมดแล้ว
เกรดอัปเกรด
ต้องการคนช่วยเหลือ
อัปเกรด
ไหนดูสิ สามารถสั่งสินค้าได้มากกว่าปัจจุบัน เออ รู้สึกว่าแบบมันจะมีลูกค้าที่แบบ request ของที่เราไม่มีอ่ะ สงสัยจะต้องอัปเกรดร้านนะทุกคนนะ แล้วก็จ้างพนักงานใหม่สามร้อยบาท โอเค เดี๋ยว เดี๋ยวเราสักแป๊บหนึ่งแล้วกันอะ ชึบชับชึบชับชึบชับ
อัปเกรด
อัปเกรดร้านเลยแล้วกันมา ป้าบ เฮ้ย เอาว่ะ เฮ้ย ของเราเพิ่มขึ้น โอ้โห สบายเลยทีนี้รวยเละเลยรวยเละ เรียกได้ว่าลูกค้าต้องการของอะไรเราหาซื้อมาให้ได้หมด เฮ้ย เย้ เรามีไอติมแล้ว สั่งไอติมมาก่อนเลยได้ปะเออเอามาเลย เอามาเลย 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 ไส้กรอกด้วยแล้วกันนะ แล้วก็เอ่อลิ้นจี่กระป๋อง ผลไม้กระป๋อง ลำไยกระป๋อง นี่เงาะกระป๋อง เงาะกระป๋อง <laughs> เงาะกระป๋องอร่อยสุด โอ้ยลิ้นเป็นไรวะเนี่ย ทำการสั่งสินค้าค่ะ โอ้โห เพิ่งจะรวยมาแมปแมป
ได้รับสินค้าที่สั่งซื้อแล้วนะครับ สินค้าจะถูกเก็บไว้ในสต็อกนะครับ
โอเคครับ ทำการ ไป ไป เอ่อ ถูพื้นก่อนเลย อีนี่มันทำเปื้อน เดี๋ยวไปจัดของใหม่นะครับ ฝั่งนี้เป็นไอติมแล้วกัน ไอติมโคน ไอติมถ้วยมาทั้งหมดนะ น้ำแข็งเอาออกไปใส่ไส้กรอกมาแทน นี่ โอ้โห มองไม่เห็นเลยเว้ย ปิดปิดได้ไหม
จะซื้อ
เออ โอ้โห ตู้แช่เราแบบดูดีมากอะทุกคน
มากครับ
เออ ทำร้านสกปรกอีกแล้ว เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะ
สวัสดีครับ รับสินค้าแค่นี้นะครับ
สวัสดีครับ เอาว่า โหเก้าบาท สบายๆ เดี๋ยวเราก็จะมีห้าสิบกว่าบาทละ สี่สิบห้าลบเก้าเป็นสามสิบ หกหรือเปล่าหกไหม ป้าบ
ขอบคุณครับ
สามร้อยฮะ
แล้วมาอุดหนุนใหม่นะครับ
ฮะ ทำไมเราได้สามร้อยแปดสิบอะ What อะไรอะ ไม่รู้ทุกคนเรา ซื้ออันนี้ก่อนแล้วกัน
ยินดีด้วยนะครับคุณขายสินค้าได้แล้ว
เอาว่าขนมจีบซาลาเปามาแล้วครับ
อัปเกรด
เชิญทางด้านนี้ได้เลยค่ะ อืม โอเค กุ้งอีกแล้ว
สวัสดีครับ รับสินค้าแค่นี้นะครับ
ป้าบ เนี่ยมันแปลกๆป่ะวะ เดี๋ยวนะ สามสิบบาท ตอนนี้เรามีอยู่สามสิบบาทนะ เอ่อ หกสิบเอ็ดบาท โอเค เราจะต้องได้สิบสี่บาท ก็คือสี่สิบสี่บาท
ขอบคุณครับ แล้วแวะร้านเราอีกนะครับ
What? เราได้ตังทอนเหรอ เฮ้ย เราไม่ได้รับสินค้า ราคาสินค้าที่จ่ายไป แต่ว่าเราได้ตังทอนของลูกค้าแทน อะไรวะเนี่ย ร้านนี้มันยังไงกันวะ เฮ้ย เดี๋ยวต้องพิสูจน์ ต้องพิสูจน์ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ มา
สวัสดีครับ รับสินค้าแค่นี้นะครับ
คุณลูกค้าคะจ่ายแบงค์ร้อยที อ้าว โอ้โห
ขอบคุณครับ แล้ว
จ่ายพอดีอีก
นะครับ ดีครับ รับสินค้าแค่นี้นะครับ
สวัสดีครับ สิบสี่บาทครับ อ่ะ นี่ มา เราจะได้พิสูจน์กัน เนี่ย จริงๆแล้วเราต้องได้ตังค์สิบสี่บาทใช่ไหมทุกคน มันก็จะเป็น อ่า หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดบาทนะ ยอดรวมตอนท้าย แต่ว่ารู้สึกว่าเราจะได้ตังค์ทอนมาแทนนะ เอ่อ อันนี้ก็เป็น ยี่สิบเอ็ดบาท อ่ะ มาดูกัน ป้าบ
ขอบคุณครับโอกาสหน้าเชิญใหม่นะครับ
นี่ เฮ้ย นี่เราทำกำไรจากเงินทอนลูกค้าเหรอเนี่ย เฮ้ย ถ้างั้นลูกค้าจ่ายแบงค์แบงค์ใหญ่มาเราก็ฟินเลยดิเนี่ย โอ้โห
สวัสดีครับ
เรียบร้อยเราได้เปลี่ยนธุรกิจของเราจากเจ้าของร้านสะดวกซื้อเป็นมิจฉาชีพแล้วเรียบร้อย <laughs> เฮ้ย อะไรอะ สับปะรดเหรอ ไม่มี
คุณเถ้าแก่น้อยคะ
เออเออ
หมู่นี้ไม่เห็นร้านมีสินค้าใหม่ๆเลยนะคะ
ไม่มีสินค้าใหม่ๆไง เพิ่งเอาลงสต็อก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขนมจีบ มีค่ะ นึกว่าสับปะรดใส่ถุง ถ้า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 เป็นสับปะรดนั้นต้องไปเชิญหน้าร้านค่ะ หน้าร้านรถมีรถเข็นอยู่นะ
ครับรับสินค้าแค่นี้นะครับ
นี่ไง โอ้โห เราเราจะเริ่มทำกำไรจากเงินทอนลูกค้าแหละ เราเก็บเงินทอนลูกค้าใส่กระเป๋าตัวเอง ได้เหรอวะ สี่สิบเก้าบาท <laughs> จากแบบสิบเอ็ดบาทเราจะได้แบบหนึ่งร้อยแปดสิบบาท แต่เราบวกไปแบบเป็นสองร้อยอ่ะ ใช่ไหม
ขอบคุณ
นี่ไง
ใหม่นะครับ
นี่มัน ความลับของบริษัทเราเอง <laughs> โอ้ย ทำไมเราทำอย่างนี้อ่ะ เดี๋ยวเราจ้าง เดี๋ยวเราจ้างไอ้นี่ดีกว่าพนักงานดีกว่าเท่าไหร่อ่ะ
ว้าวจัดทำอัปเกรด
สามร้อยโอเค สบายสบายสามร้อยบาท
รับสินค้าแค่นี้นะครับ
สิบอ่ะสิบบาทครับ
ขอบคุณครับโอกาสหน้าเชิญใหม่นะครับ
เฮ้ยไม่มีแบบจ่ายแบงค์ใหญ่เหรอ จ่ายแบงค์ใหญ่ก็ได้นะ <laughs> เร็วจริงๆ มาต้อง
สวัสดีครับรับสินค้าแค่นี้นะครับ
เงินทองไหลมาเทมา สิบเอ็ดบวกสิบเอ็ดเป็นยี่สิบสองค่ะ เอ
ขอบคุณครับโอกาสเกรด
อ สามร้อยแล้วทำการจ้างพนักงานป้าบ แป๊บแป๊บแป๊บ ยังไง อ๋อ เราเลือกได้ว่า โอเค ทำความสะอาดคิดเงิน จัดสินค้าสิคะ รออะไร เชิญจัดสินค้าเลย เออ ยังไงเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แล้วแล้วทำไมลูกค้าไปตรงนั้นน่ะ แล้วเราไป แล้วเราไปเคาน์เตอร์นู้นไม่ได้ด้วยนะ โอ้ มันบังคับเลยเหรอเนี่ย โอ้ my god เฮ้ย เฮ้ย ไอหมอนี่มันไม่ได้คุณภาพเลยคิดเงินนานเกิน เดี๋ยวเดี๋ยวผมคิดให้ เดี๋ยวแล้วลูกค้า ลูกค้าไปต่อแถวนู้น
สวัสดีครับ รับสินค้าแค่นี้นะครับ
สามสิบจะทุยยี่สิบเก้าบาทค่ะ มา
ขอบคุณครับ แล้วแวะร้าน ขอบคุณครับ โอกาส สวัสดีครับ รับสินค้าแค่นี้นะครับ
สวัสดีครับ ยี่สิบสองบาทครับ อ่า โอ้โห เราได้ โอ้โห กำไร กำไรเหลือๆเลย หกสิบสามบาทเป็นของเรา ไปลุย
อัปเกรด
ทำไมคุณทำอย่างนี้
อัปเกรด
อัปเกรด อืม เฮ้ย เฮ้ย ลูกค้ามันมาเยอะขึ้นปะ
อัปเกรด
เดี๋ยวเดี๋ยว นิตยสารแฟชั่น โอ้ย คุณยายอยากอ่านนิตยสารแฟชั่น และเราไม่มี ใช่ไหม เราไม่มี มีแต่ของเล่นนะคะ ขอโทษดูค่ะ โอเค อันนี้มียังมีอยู่ ยังมีอยู่ ใส่เพิ่ม ใส่เพิ่ม เอ๊ะ รอ รอมันหยิบไปก่อนแล้วกัน
สินค้าหมดนะ อัพ
โอ้ my god
อัปเกรด
โอ้ย มันโลก มันโลกขึ้น อ๋อ มันโลกเพราะอย่างนี้นี่เอง ลูกค้า โอ้โห พอเราจ้างพนักงานแล้วลูกค้าก็มาเยอะขึ้นทุกคน โอ้โห เฮ้ย no ลืม เราลืม เราลืมสต็อกสินค้า โอ้ แย่แล้ว แย่แล้ว เราเริ่ม เราจะเจ๊งไหมเนี่ย โอ้ ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ ใจเย็นๆนะ
จัดชั้นสินค้าได้มืออาชีพมากๆครับ
ขอบคุณครับ แล้วแวะร้านเราอีกนะครับ
เฮ้ยเฮ้ยมันมันมันแบบ ลูกค้าเริ่มแบบติ้งนิง ติ้งนิง ติ้งนิงรัวๆเลย
ขอบคุณครับ แล้วมาอุดหนุนใหม่นะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับรับสินค้าแค่นี้นะครับ
โอ้โห กำไรเป็นกอบเป็นกำ สี่สิบบาท
อัปเกรด
<laughs>
ขอบคุณครับ โอกาสหน้าเชิญใหม่นะครับ
อัปเกรด
เฮ้ยตังถึงสามร้อยแล้ว
เกรด อัพ อัปเกรด
อัปเกรดไปเลย จ้างพนักงานเพิ่ม
อัปเกรด
พนักงานคนนี้เอามาเติมสต็อกสินค้า นี่ เยี่ยมเยี่ยม มันเริ่มแล้ว ความโกลาหลมันเริ่มแล้ว มัน มัน โอ้โห ชิด เดี๋ยวเดี๋ยว เอ้ย แล้วมันไปลุมมันลุมมาตุ้มอะไรกันตรงนั้นอะเติมก่อนเติมของ
ขอบคุณครับแล้วครับแล้วแวะร้านเราอีกนะครับ
เฮ้ย ไอปลากระป๋องอันนี้เหรอ โอเค กระปลาลายลายกระป๋องลายลายโอเค มีแล้ว ซอสพริกมีแล้ว น้ำก็มีแล้ว
อยากได้ของกินใหม่ๆจังเลย หามาขายบ้างนะเพื่อน
ยังยังอยากได้ของกินใหม่ๆอีกเหรอ แค่นี้ก็กินกันไม่ทันแล้วนะ ยังไงครับ ยังไง โอเค เติมสต็อก ขอบคุณมาก ขอบคุณมาก มีประโยชน์ มีประโยชน์
ขอบคุณครับ แล้วมาอุดหนุนใหม่นะครับ
เออ เอา ทำความสะอาดก่อน ทำความสะอาด เจ้าของร้านมาทำความสะอาดเลยแล้วกัน ฝากดูแลลูกค้าด้วย โอ้โห
สวัสดีครับ รับสินค้าแค่นี้นะครับ
อ๋อ นี่มันโลกอย่างนี้นี่เอง คือแบบตอนเด็กๆเราโลกอะไรตอนนั้นงง
ขอบคุณครับ แล้วมาอุดหนุนใหม่นะครับ
อือหือมาเรื่อยๆ
สวัสดีครับ รับสินค้าแค่นี้นะครับ
มาเรื่อยๆ กิจการเราแบบเติบโตสุดๆ
ขอบ
แต่เงินเราไม่ค่อยจะเติบโตเท่าไหร่
ครับ
<laughs> เราจะรวยเมื่อไหร่วะ
ครับ รับสินค้าแค่นี้นะครับ
สิบเก้าบาท เอ่อ สิบห้า เอ้ย สิบหกบาทหรือเปล่า เดี๋ยวเราขาดทุนนะเนี่ย โอ้
ขอบคุณครับแล้วแวะร้านเราอีกนะครับ
จากที่จะได้สิบเก้าบาท เราได้สิบหกบาท เฮ้ย เราอยากซื้อ station อื่นเพิ่มอะ อยากได้แบบ อะไรดี ไส้กรอกดีไหม ไส้กรอก เฮ้ย Slurpee Slurpee นี่เรียกต้องเรียกว่าต้องฮอตฮิตแน่นอน เป้าหมายต่อไปเป็น Slurpee นะทุกคน
ขอบคุณครับ แล้วแวะร้านเรา
เอาว่ะ วันนี้เราเราจะเล่นให้ครบเดือนแล้วกันนะ เฮ้ย
สวัสดีครับ
เฮ้ย เมื่อกี้อะไรอะ
รับสินค้าแค่นี้นะครับ
คิดตังก่อน คิดตังก่อน โอ้โห จุกจุก เงินทองจุกจุก สิบสี่ เป็นเอ่อ ห้าสิบสี่ครับ เออ
ขอบคุณครับแล้วแวะร้านเราอีกนะครับ
นั่นน่ะอะไรอะ
สวัสดีครับรับสินค้าแค่นี้นะครับ
เอาเอาโอ้ ลูกค้าเยอะเกิน ลูกค้าบอกขอคิดตังค์ให้หนูก่อน โอเคครับ
ขอบคุณครับโอกาสหน้าเชิญใหม่นะครับขอบคุณครับแล้วแวะร้านเราอีกนะครับ
อะไรอ่ะ กระป๋องเปล่า มันจะเอากระป๋องเปล่าทำอะไรอ่ะ มันซื้อกระป๋องเปล่าเหรอ No เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แฮมเบอร์เกอร์ปะไม่มี ไม่มี อะไรอะแฮมเบอร์เกอร์เหรออันนี้เหรอ อ๋อนี่ไงตู้ขายฮอทดอกและแฮมเบอร์เกอร์ oh my god มันบังคับ ตู้รีไซเคิลกระป๋อง โอ้ย จะเอาสองตู้เลยหรือไงตังมีแค่นี้เนี่ย โอ้ย ขอโทษนะคะ คุณลูกค้าที่ไม่สามารถตอบโจทย์ได้ oh my god พอได้ยินเสียงนี้แล้วมันบาดใจ
ขอบคุณครับแล้วแวะร้านเราอีกนะครับ
มันปาดไปที่ใจ ยังไงขนมปังใบเตย โอเค ครบ เช็คเช็คเช็คมีมีทุกอย่างเรามีทุกอย่าง สบาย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  โห ลูกค้าหกคนนี่ถ้าเราจ้างมาอีกนี่มันไม่
ขอบคุณครับโอกาสหน้าเชิญใหม่นะครับ
ไม่เป็นสิบคนเลยเหรอวะ จริงๆเราก็แบบ เราก็รุ่งเรืองเหมือนกันนะ ถึงแม้ว่าตังค์เราจะไม่ค่อยเยอะ เนี่ย แต่เรามีปัญญาจ้างพนักงานเลยนะ
ครับแล้วแวะร้านเราอีกนะครับ
เฮ้ย อยากเก็บตังค์ได้พันหนึ่งอะ ไม่น่ารีบจ้างพนักงานเลย
อัปเกรด
โอ้ my god น่าจะเออ
ขอบคุณครับ แล้วมาอุดหนุนใหม่นะครับ
อีกแล้ว มีคนจะรีไซเคิลอีกแล้ว โอ้โห โอ้โห what ขนมอะไรอ่ะ พุทราอบแห้ง ใครเขากินพุทราอบแห้งกันอย่างอื่นมีเยอะแยะเนี่ย โอ้ยบาบ้าบาบ้าไปกินก่อนได้ไหม ผลไม้อ่ะ เออเนี่ย เงาะกระป๋องเนี่ยเอาไปกินแทนก่อน
ขอบคุณครับ แล้วมาอุดหนุนใหม่นะครับ
โอ้ยพุทราอบหงอบแห้งอะไรเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว อีกคนนึงละ อืม นักเรียนญี่ปุ่นกับนักเรียนจีน ส้มอบแห้ง
สวัสดีครับ รับสินค้าแค่นี้นะครับ
เดี๋ยวก่อน ทำไมมัน
ขอบคุณครับ แล้วแวะร้านเราอีกนะครับ
ทำไมลูกค้าต้องการแต่ของที่เราไม่มีอ่ะ เรียกได้ว่าไม่ตอบโจทย์ โอ้ย
สินค้าหมดนะครับ
ขอบคุณครับแล้วแวะร้านเราอีกนะครับ
หาสินค้าหมด เติมด่วน เติมด่วน นี่ บอกเลยว่ารวดเร็วว่องไว แปดได้เลย แปด
สวัสดีครับ รับสินค้าแค่นี้นะครับ
แปด ไม่เป็นไร เราทำกำไรจากส่วนต่าง
ขอบคุณครับโอกาสหน้าเชิญใหม่นะครับ
ทำกำไรจาก จากตังทอนแล้วกัน
สวัสดีครับ รับสินค้าแค่นี้นะครับ
หืม เขาไม่หยุด เขาไม่หยุด ชึบชับ ชึบชับ เยี่ยม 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 สั่งของที่มี สั่งของที่มี ขอบคุณครับ
ร้านค้าสกปรกนะครับ
ขอบคุณครับโอกาสหน้าเชิญใหม่
ฮะร้านค้าสกปรก
ว้าว จัดชั้นได้ดีมากครับ
ไหนวะ
เถ้าแก่น้อยคะ ร้านค่อนข้างสกปรกนะคะ เดซี่ว่าดูแลหน่อยก็ดีนะคะ
อีเดซี่นี่มันใครวะ
อัพ
ไหนร้านจก อ๋อ รอแป๊บหนึ่ง รอแป๊บหนึ่งค่ะ คือมีกันอยู่เท่านี้
แล้วมาอุดหนุนใหม่นะครับ
ยินดีต้อนรับสู่ร้านเออ nine ten not seven eleven เรียกได้ว่าเริ่ม flow แล้ว ธุรกิจเริ่ม flow ฮะ โอ้ ขึ้น เฮ้ย ขึ้นเดือนใหม่แล้ว โอ้โห เรามีต้องจ่ายค่าพนักงานด้วยดี เรายังมีตังค์เหลือ โอเคค่ะ โอเค อะ จ่าย จ่ายตังค์พนักงานนะ จ่ายตังค์พนักงาน เออ เราเป็นนายคน เจ้าคนนายคน โห ลูกค้าร้อยกว่าคน พอใจ แปดสิบแปด ไม่พอใจ สิบสอง ต้องขออภัยลูกค้าทุกท่านด้วยที่ เอ่อ ไม่ตอบโจทย์ น้องๆบริหารร้านได้ดีมาก เนื่องจากปริมาณลูกค้าพอใจมากกว่าลูกค้าที่ไม่พอใจอะฮะ เอาว่าได้รับโบนัส ห้าร้อยบาท เรารวยแล้ว เย้ เอาว่ะทุกคนเรามีเงิน หนึ่งพัน บาทตามเป้า โอ้โห เรียกได้ว่ามาในโค้งสุดท้าย โอเคก็สำหรับ อี พี นี้เราก็เอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะ มาเล่นให้ดูเดือนหนึ่ง ก็ตอนนี้ธุรกิจเรากำลังโฟลว์เลย เรียกว่ามีพนักงานสองคนอัปเกรดร้านไปหนึ่งขั้น และตอนนี้มีเงินในบัญชีทั้งหมด หนึ่งพัน บาท มันจะพอกินไหมวะเนี่ย โอเคก็ขอบคุณทุกคนที่ดูจนถึงตอนนี้นะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะ ไว้มีโอกาสจะกลับมาเล่นใหม่อีกครั้งนะ อาจจะเป็นภาคนี้หรือภาคอื่นๆ ก็รอติดตามชมกันได้เลย หลังจากนี้ก็ ไปแล้วจุ๊บๆ